แล้วนะ มาดูกันว่าคู่นี้เนี่ยจะสะใจแฟนมวย ชาวไทยหรือว่าเป็นชาวโมร็อกโกครับกรรมการผู้ห้ามครับเป็นกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ เอาครับไปแนะนำนักชก มุมแดงกันก่อนครับ ถอดมงคลเสร็จเรียบร้อยครับสถิติชนะ 62 ครั้งครับ แพ้ 21 ครับไม่เคยเสมอครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นักชกจากแดนใต้ครับ นี่ครับดูสถิติครับเป็นแชมป์ทัวร์นาเมนต์ปี 2024 ครับ ปี 2023 นี่ก็เข้าชิงครับแต่ไม่ได้แชมป์ครับแล้วก็เป็นอดีตแชมป์ของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับ ในรุ่น 147 และก็รุ่น 105 ปอนด์ด้วยครับ รวมไปถึงแชมป์ของเวทีมวยลุมพินีด้วยครับ นี่ครับ ขวามาหมดแล้วครับเวทีมาตรฐานครับเฮอร์คิวลิสวันของโอม WKO
ครับมาดูทางฝั่งมุมน้ำเงินนะครับนี่คือนักชกวัย 23 ปีจากเมืองเคนิทรา ประเทศโมร็อกโก ชนะมา 10 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับ ส่วนใหญ่ก็จะชกอยู่ตามประเทศเพื่อนบ้านของเราครับ รูปร่างดีมากครับก็ ไฟล่าสุดเนี่ยชนะน็อกมาด้วยนะครับและนี่คือการเปิดตัวในรายการ RWS ครั้งแรก และเขาคืออาเม็ด เอลฮัมดูนี มาครับใหญ่ๆแบบนี้ครับเดี๋ยวดูว่าเฮอร์คิวลิสนี่จะต้านไหวหรือเปล่า หมัดหนักใช้ได้นะครับทางด้านอาเม็ด เอลฮัมดูนี เดี๋ยวมาดูครับคู่นี้จะจบแบบไหนครับแล้วก็คู่ต่อไปแล้วนะครับศึกซุปเปอร์ไฟท์ย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ ดูคู่นี้แล้วก็ดูต่อเนื่องกันเลยครับกับศึกซุปเปอร์ไฟท์
อ้าวครับเดินครับวันนี้เฮอร์คิวลิสเดินเลยครับโดนหมัดของอาเมดครับ เตะซ้ายต่อยขวาครับเกี่ยวมาเตะกวาดครับเอาครับบวกครับอาเมดครับสู้ครับสู้สยางครับอาเมด คำแล้วสับศอกครับทางด้านเฮอร์คิวลิสครับวงในตี รวบไว้ครับ เอาครับ เดินไปครับอาเมด เจอทีสกัดไว้ก่อนครับ เฮอร์คิวลิสวันนี้นี่กลับมาเร่งเดินตั้งแต่ต้นยกเลยครับ ต่อยไปโดนเตะซ้ายขึ้นไปครับอาเมด ขยับต่อยขวาเจอเข่าของเฮอร์คิวลิสครับวงใน ขวางไว้ แล้วสับศอกครับทางด้านอาเมด
แม่หมัดอันตรายแล้วก็อาวุธดีเลยนะครับอาเมดนี่ครับแม่พยายามจะศอกโอ้โหโดนสับคืนครับ เฮอร์คิวลิสก็รอจังหวะแล้วไฟนี้นี่ ไม่ถอยเยอะนะครับโอ้โหก้านคอครับพยายามจะขึ้นคอ มาครับต่อยวืดไปครับซ้าย ขยับเดินครับปั๊มในอีกแล้วครับเฮอร์คิวลิสก็ปิดเกมหมัดของอาเมดไปด้วยนะครับนี่ครับเสียบซ้าย จับมาอุ้ยนี่ครับแม่กระทุ้งครับดอกนี้
โอ้วงในนี่เห็นเลยครับความชัดเจนอยู่ที่เฮอร์คิวลิสครับ อาเมดอาจจะต้องเปลี่ยนแผนครับสับศอกไม่โดนแต่ต่อยครับต่อยพยายามสับศอกครับท่านั้นอาเมดครับ ยังไงดีครับ ต่อยไม่โดนอีกแล้วครับอาเมดกระโดดเข่าลอย2ชั้นครับแม่ยังกดศูนย์ไม่ติดครับหมัดแล้วหมุนครับของท่านั้นอาเมดครับมีเหมือนกันครับเอาครับลุย
ต้องระวังลูกไม่คาดคิดด้วยนะครับนี่ครับ หมัดหลังอ้าวโดนหมัดเข้าไปเอียงครับ โอ้สู้นะครับทางด้านอาเมด แหมวงในอาจจะดูไม่อยากจะไล่แขนสู้ครับแต่ว่าวงนอกในหมัดดีครับ ตอนนี้เฮอร์คิวลิส พยายามจะตำเข่าครับวงในกดคอไว้กดโน้มมาแล้วเสียบ จับแล้วครับไม่ให้ดิ้นได้ไหมครับแม่มาหมัดไม่ได้ศอกยังไม่โดนโอ้โหแต่ว่าโดนหมัดบวก
โอ้เอาครับไม่ง่ายครับชักจะไม่ง่ายครับเฮอร์คิวลิสครับ แต่วันนี้ออกมาเดินโดนหมัดของอาเมดอีกแล้วครับขยับฮุกซ้ายครับถอยครับตอนนี้อาเมดถอยแต่เจอศอกของเฮอร์คิวลิสเข้าไปครับถีบไปก่อน เฮอร์คิวลิส เร่งครับ อาเมดเอาครับเตะขวาหลุดไปแล้วโอ้โหโดนชาร์จเข่ามา
หลุดไม่ได้เลยนะครับรอลงโทษอยู่ครับทางด้านเฮอร์คิวลิส เดินเข้าไปมีศอกนำครับ อาเมดโอ้ยแหมก้านคอเฉียวไปนิดเดียวครับ ความใหญ่ของอาเมดเนี่ยถือว่าพอโดนอาวุธแล้วเนี่ยทนได้ครับแล้วก็พยายามจะโต้ด้วยหมัด
หมัดนี่ถือว่าอันตรายครับแต่อาวุธอื่นนี่เฮอร์คิวลิสก็มีเหมือนกันครับลูกเตะก้านคอลูกเข่าครับรวมไปถึงศอกครับยับซ้ายแล้ววนออกครับอาเมดเจอถีบไว้ปักศอกมาหมัดคืนมาครับ พร้อมบวกอยู่เสมอเหมือนกันครับอาเมดตีเข่าครับ สับศอกครับเฮอร์คิวลิสแต่โดนหมัดเนี่ยหน้าหงายครับหมดยก
โอ้ถือว่าสู้ได้ดีเกินคาดนะครับอาเมดเอลฮัมดูนี่ ก็มีโดนหมัดไปหลายหมัดเหมือนกันครับเฮอร์คิวลิส มีโดนต่อยหน้าหงายไปหลายทีเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่ายังไม่แน่ไม่นอนครับเกมการชก ที่สำคัญเนี่ยคะแนนยกแรกเนี่ยยิ่งบ่งบอกถึงเกมในยกต่อๆไปเลยนะครับ
ดูภาพช้าครับจังหวะฮุกซ้ายครับอาเมด เตะซ้ายบวกขวาครับดึงหลบแล้วก็โยนเข่าครับเฮอร์คิวลิส ตีมาครับเตะขวาเกือบเข้าก้านคอครับไปพลาดนิดนึงครับ ตีมา จังหวะจะกระโดดชาร์จเข้าไปครับ ปักศอกมาต่อยคืนครับ ดูครับจังหวะหมัดครับคนละทีครับ แล้วก็ชาร์จเข่าเข้าไปครับเฮอร์คิวลิส ตวัดแข้งขวาครับนี่มันไปฉลับหมัดก่อนครับแม่ไม่งั้นถ้าโดนเต็มๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องได้ครับ กลับมาลุ้นกันต่อครับ RWS Rajadamnern World Series ครับ ในคู่ main card คู่ที่3ครับ คู่น้ำหนักยักษ์เลยครับ154ครับระหว่างทางด้านเฮอร์คิวลิสกับอาเมดครับคะแนนยกแรกครับเป็นทางด้านเฮอร์คิวลิสครับออกนำไปก่อนครับ10-9ทั้ง3เสียงครับ
ยกนี้อาเมดก็ต้องพยายามที่จะทวงแต้มคืนแล้วนะครับ แต่ว่าถือว่าหมัดใช้ได้เลยครับในยกแรกวิ่แม่จังหวะเตะก้านคอนี่คือ อาวุธที่เข้าเป้าอ้าวโดนหมัดหลังครับแม่ โอ้โหเอาแล้วครับเฮอร์คิวลิส โอ้มีซึมครับโดนลัว เอาแม่พยายามจะโต้ด้วยแข้งครับอาเมดมีเหมือนกันครับ
อ้าวครับเป็นเรื่องครับเป็นเรื่องครับโอ้โหกระโดดชาร์จเข้าไปครับเฮอร์คิวลิสตอนนี้โดนนี่ต้องถอยก่อนครับขีบแล้วสับศอกครับโอ้โหอาเมดมาปล่อยของครับ เอาครับแลบลิ้นครับเดินลุยต่อเตะขาครับตั้งลำได้หรือยังครับเฮอร์คิวลิสเตะซ้ายยัดไปครับต่อยขวามา ขยับจะสับศอกหมุนมาครับโอ้โหลูกแบบนี้ต้องระวังครับกระโดดเข่าลอยไปอีกครับ ถีบยอดอกไปก่อนครับแต่นั่นเฮอร์คิวลิส เดินครับ โอ้โดนแล้วแม่อาการไม่ดีเหมือนกันครับเฮอร์คิวลิสกระโดดชาร์จเข้ามาครับ แต่นั้นอาเมด
โอ้นาทีแรกของยก2เนี่ยถือว่าเจอวิกฤตเลยนะครับ เจอหมัดหลังครับ spinning back fist หรือว่าขว้างจักรนาลายครับโอ้เข้าหน้าเลยครับเมานะครับเมื่อสักครู่แต่ว่าตอนนี้นี่เหมือนจะพยายามคลองสติกลับมาแล้วครับเฮอร์คิวลิส เดี๋ยวว่าอีกเวลาที่เหลือครับจะ ไล่ตอนคืนได้หรือไม่ครับแม่อาเมดเนี่ยพอได้เมาในกำลังใจดีเยี่ยมเลยนะครับพยายามจะเดินเข้ามาปิดเกมเอาแต่ว่าตอนนี้เอาเริ่มจะโดนท้องครับโดนศอกเข้าไปเอาแล้วครับพลิกกลับมาเป็นของเฮอร์คิวลิสหรือเปล่า
โอ้โหแม่พอโดนแกก็ต้องออกมาถอยตั้งรับเหมือนกันครับอาเมดครับโดนถีบครับล้มลงไปครับเอาครับชักจะลุกช้าแล้วครับอาเมดครับ เฮอร์คิวลิสยังไงดีครับ ขยับจะสับศอก พยายามตั้งแขนไว้จะสับคืนเหมือนกันครับรวบกดแขนไว้ก่อนครับล็อกคอไว้ครับแยกครับแยกออกมา
โอ้โหนี่ครับ พยายามจะเดินเข้าไป อาเมดแม่เร่งเยอะด้วยนะครับช่วงต้นยก เป็นนาทีของเฮอร์คิวลิสบ้างครับตอนนี้ หนึ่งเมาตรงนั้นเนี่ยจะทำให้ตัวของเขาเนี่ยต้องพลาด ที่จะต้องทำงานหนักในยกสุดท้ายหรือเปล่าครับ
นี่ครับกรรมการเตือนครับลูก เกี่ยวขาแล้วเดินไม่ได้ครับเกิน2 ก้าวครับแต่เหมือนว่าจะมีแผลแตกครับโอ้โหโดนศอกครับของเฮอร์คิวลิสเข้าไปครับอาเมด โอ้นี่ครับแม่โดนศอกโดนเข่าชักจะมีอ่อนเหมือนกันครับ แต่ที่แน่นี่มีแตกแล้วครับอาเมดต่อยคืนแล้วหมุนอีกทีครับตอนนี้เฮอร์คิวลิสรู้ทันครับเตะซ้าย ขยับไปจะสับศอกไม่โดนครับเขี่ยล่างบวกหมัดแล้วหมุนมาอีกทีนึงบล็อกไว้ก่อนครับ ขยับเตะมายับซ้ายแล้วก็หมดยกที่2ครับ
โอ้
โอ้นี่แล้วแกเดินเข้ามุมผิด2ยกแล้วนะอาเมด
กรรมการต้องมาไล่เลยครับ โอ้แต่ว่า เฮอร์คิวลิสเองเนี่ยก็บอบช้ำนะครับในช่วงต้นยก เจอหมัดหมุนครับ เดี๋ยวดูไฮไลท์กันครับว่า จังขนาดไหนครับนี่ครับโอ้โห แกก็พยายามหมุนมาตั้งแต่ช่วงยกแรกแล้วนะครับ
โอ้แล้วนี่ครับหลังจากนั้นนี่คือกำลังใจมาเลยครับ พยายามลุกไล่ครับจะปิดเกมให้ได้เหมือนกันครับอาเมดครับแต่พอตั้งสติได้ครับสับศอกครับ ดูครับจังหวะนี้เลยครับเหวี่ยงเข้าไปปังครับโอ้โหน้ำกระจายครับ อีกทีครับ นี่ครับไม่ทันได้ตั้งตัวครับโอ้โหเกือบเหมือนกันครับ เมาเลยครับ แต่พอฟื้นแล้วก็มาสับคืนครับช็อตนี้ กลับมาลุยกันต่อครับ ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ครับ นี่ครับยกที่3ครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับ แต่กลายเป็นคู่ดีเลยครับคู่นี้ครับ2ยกผ่านครับมีจังหวะวูบวาบให้ได้เห็นกันทั้งคู่ครับ เอาครับพร้อมครับลุยกันต่อในยกสุดท้ายครับ ขยับเดินเหมือนเดิมครับเฮอร์คิวลิสมาวันนี้เนี่ยถือว่าเดินแล้วนะครับแต่เดินแล้วมีจังหวะเพลี่ยงพล้ำเหมือนกันครับคะแนนออกมาไม่เอกฉันท์นะครับ เฮอร์คิวลิสชนะไปเสียงข้างมากครับมี 20-18 2 เสียงครับแล้วก็19 เท่า 1 เสียงครับเอาครับ เสียงส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเฮอร์คิวลิสครับออกนำอยู่ครับ
นี่คืออาวุธที่เข้าเป้าในแต่ละจุดนะครับจากไฟต์กี้ของเราในยกที่ผ่านมาครับ โอ้ถือว่าโดยรวมแล้วเฮอร์คิวลิสทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่อาเมดเนี่ยมาได้ลูกหมุนครับเกือบทำให้เฮอร์คิวลิสเนี่ยต้องโดนนับเหมือนกันยกสุดท้ายนะครับ คะแนนเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเฮอร์คิวลิสได้เปรียบอยู่ครับ เอาครับแต่ยังประมาทไม่ได้ครับเนี่ยแล้วก็พยายามจะเดินเพื่อที่จะปิดเกมแบบน็อกเอาท์ด้วยนะครับทางด้านเฮอร์คิวลิส
ดูครับ พยายามที่จะโอ้โดนเข่าครับต้องถอนมานิดนึงครับ ยับไปก่อนครับ ทางด้านเฮอร์คิวลิสก็ดูแล้วอ่อนเนื้ออ่อนแรงลงไปพอสมควรเหมือนกันครับ แต่ก็ยังลุกไล่อยู่ครับส่วนอาเมดนี่ตอนนี้นี่ถอยตั้งรับอย่างเดียวแล้วครับ ครับ พยายามเขี่ยล่างฮุกซ้ายครับ หมัดพยายามที่จะเก่งขอหมัดเดียวเหมือนกันแต่เจอถีบแบบนี้นี่ จะจุกเอาก็ได้นะครับ ย้ำไปที่เดิมครับ เฮอร์คิวลิส ซ้ายครับไป อาเมดต่อยขึ้นมาแต่เจอเข่าดักไว้ครับ แหมจะสับศอกครับ ยังไม่แม่นครับเตะซ้ายอีกทีครับนี่ครับเตะจิกๆครับ นี่ครับ พยายามย้ำไปที่เดิมครับโอ้ยแล้วขึ้นครับซ้ายกับเข้าก้านคอ
แต่อาเมดเนี่ยแกก็ทนเหมือนกันนะครับ เรี่ยวแรงเนี่ยชัดเจนว่าคือไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีแล้วครับโอ้โหแล้วโดนลำตัวด้วยเอา นวดลำตัวนวดลำตัวไปอีกครับ แหมอาเมดเนี่ยโดนแล้วออกอาการแต่ว่าเฮอร์คิวลิสเองก็ยังเผด็จศึกไม่ได้ครับ นี่ครับยืนด้วยหัวใจครับซ้ายคืนมาครับของอาเมดโอ้โดนถีบท้องเอาแล้วครับแย็บยัดแล้วฟันครับฟันอีกที กะว่าจะปิดจ็อบให้ได้เหมือนกันนะครับทางด้านเฮอร์คิวลิส เสียบอีก จับในมาโอ้กอดดีกว่า
โอ้นี่ครับก็ จริงๆก็ชื่นชมอาเมดนะครับ วันนี้นี่มาถือว่าสู้ได้ดีเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้นี่ เจอทีบ เจอเตะจิกเข้าไปเดี๋ยวต้องถอยเจอศอกอีกแล้วครับหมุนมาอีกทีครับ พยายามกัดฟันครับฮึดครับหลุยต่อครับ เฮอร์คิวลิสยับไปก่อนค้ำไว้กระโดดเข่าลอยสองชั้นน่ะยังกดศูนย์ไม่ติดครับ อาเมดกระโดดต่อยคืนไปเหมือนกันครับโอ้นี่ครับ สับศอกมาต่อยครับ ถอนออกมา
ทนใช้ได้เลยนะครับโดนศอกเข้าไปเต็มๆนี่ยังอยู่ได้ครับอาเมด แต่ว่าก็หมดเกลี้ยงถังนะครับโอ้จบการแข่งขันครบ3ยกครับคู่นี้ กลายเป็นคู่ที่แฟนมวยเนี่ยมาตื่นเต้นกันนะครับโดยเฉพาะยกที่2ดูจาก ชื่อชั้นดูจากดีกรีแล้วน่าจะเป็นงานง่ายของคิวริสครับแต่ว่า ต่อยไปต่อยมานี่ก็เกือบเหมือนกันนะครับ อาเมดนี่สู้ดีมากครับวันนี้
เอาครับดูครับช็อตนี้ครับเหวี่ยงครับเกือบเป็นเรื่องครับ มีมึนเล็กน้อยครับแล้วก็ไล่ขย้ำต่อของอาเมดครับ แต่พอเฮอร์คิวลิสฟื้นแล้วครับ แกก็มีจังหวะสับศอกต่อยคืนครับฮุกซ้ายครับ หลบได้ครับ คล้องมาแล้วตีครับยัดเข้าไปครับเข่า เตะซ้ายครับเกือบเข้าก้านคอครับดีมันเบาไปครับหมัดขวาแล้วก็เหวี่ยง ช็อตนี้แหละครับ เกือบเป็นเรื่องครับ แล้วก็ฟื้นแล้วก็มาฟันคืนครับโอ้นี่แกก็ทนนะครับโดนเต็มๆเลยครับ ต่อยลำตัวครับฮุกซ้ายครับ อีกทีครับศอกขวาครับ ขยับเตะซ้ายครับ
เดี๋ยวมาดูการชูมือเป็นทางการนะครับ แข่งขันกันมาครบ3ยกครับคู่ที่3ของรายการ จบคู่นี้ super fight คู่ต่อไปนะครับ 30-27 ครับคะแนนแรก 29-28 ครับคะแนนที่2และคะแนนสุดท้ายครับ 30-27 ผู้ชนะก็ชนะด้วยคะแนนเป็นเอกฉันท์ ไปที่มุมแดงครับ เฮอร์คิวลิสวันของโอม WKO ครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนอาเมดเอลฮัมดูนี่ไปได้ครับแบบมีเสียวนะครับยกที่2อาจจะเป็นฟอร์มที่ไม่สวยหรูครับแต่ว่าก็ยังเอาตัวรอดไปได้ครับสำหรับเฮอร์คิวลิส